สวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผมมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาที่วังจอกหลอก กะบ่ได้แอดบ่ได้ตามมาหลายงวดแล้ว มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มา ฮอดมาถึง
นี่
ปู่วังจอกหลอกเนาะพี่น้องเนาะ
ช่องของแม่ครัว
เบิ่งรถปู่พี่น้อง
คนดังคนดัง หรือว่าเห็นหน้าลงรถแล้วเอ้าบ่อดบ่อยากผู้นี้ แล้วว่าเป็นแม่ครัวพอดีเลย
เบิ่งปู่เพิ่นเว้าหยัง
เอา มันเรื่องจริงนะนี่
โอ้ย ยังขับได้ขี่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ยังขับได้ขี่ได้อยู่ บ่มีกระกระจกนี่ใสคักพี่น้อง <laughs>
บ่อดบ่อยาก
เอาเฮาเข้าไปรับไปส้มไปเบิ่งแนวทางของปูนำกันพี่น้อง
ดูใส่ นี่
ครับ
เอาชุดเก่าละมาเบิ่ง
อันนี้งวดที่แล้วครับงวดที่แล้วโอ
อ่าอ่านี่นี่นี่ที่ไปที่มา
้ งวดที่แล้ว โอ้ย
ง่ายบ่
ล่างหกหกเก้าหกหนึ่งตัวนี้
เก้าหนึ่ง
อืมแค่นี้
เก้าหนึ่ง
ค่ะ
เอาเลขชุดเดียวกับหัวกับหาง
อืม
โอ้เสียดายเลย
อืม
นี่แหละ
นั่นแหละพ่อเพชรบ่พาข่อยเขามาเห็นบ่
แล้วก็มาลาวอีกก็ว่าแปดอีกบาทนี่
ค่ะ
พอแต้มเขาก็ฟุกหลายกันอยู่ตัว
<laughs> แสดงว่าพุ่มมาตามงวดที่แล้วนั่นฟุก
อืม
โอ้
แล้วเขาบ่ได้เขามา
งวดที่แล้วบ่ได้เข้ามาเนาะครับเนาะ
งวดก่อนนั่นรอบที่ที่ที่จะ ส่งท้ายปีเก่าที่มันออกแปดเก้าเนาะ
ค่ะ
พิษว่ามีแต่โทรบอก
อืม
แต่ไม่ได้ลงช่องนะ
เดี๋ยว อันเดียวปูเอากระยกขึ้นให้ผมเบิ่งนั่น โอ้ผมไว้ถ้าโซ่เอาเอาลงอยู่นะครับ
เอามาว่างไทยเอาไปยัง
บ่ว่าทายเขียว
อันนี้เก่า
ของนะ ครับของเก่านี่
วันที่สิบเจ็ด
อันนี้ของเก่าใช่ปู อันนี้งวดวันที่สิบเจ็ดนี่เห็นบ่นี่
เอามาโชว์ทางไหนนำแหน่
นี่ อ๋ออันนี้คือหลักฐานของเก่า
ของเก่า
งวดวันที่สิบเจ็ด
อืม
อ่า
อันนี้ที่
ที่ผ่านมาเด้อค่ะพี่น้อง
ที่มาที่มา
ค่ะ
ที่มาของเก่า
ที่มางวดที่แล้ว
ค่ะ
อืม
โอ้เข่าตรงๆเลยเนาะปูเนาะเข่าตรงเลขน้อยคู่ แต่ว่าตัวแต้มสีแบบแม่นนั่นเนาะ ตัวแต้มสี
อ่า
ก็หกหนึ่งพอดีตัวแต้มสี่
ก็หกหนึ่งแล้วตัวแต้มสีครับอืม
ก็หกหนึ่งแล้ว คือคือถ้าจะเอาเนี่ยมันแค่คู่เดียว มันมีคนชื่อหกอยู่บ้านนี่เขาว่าบักหกมาตีลังกาบักหกเนาะ
โอ้
อ๋อ
เคยได้ยินบักหกมาตีลังกาแล้วยืนแพ่แว่
อ่า
มายืนมายืนเธอเลย
ค่ะ
บักหก
ค่ะ
บักหกมาตีลังกา
อ๋อ
อืม
ก็เลยมาเป็นตัวตัวที่สาม
ใช่
เกิดแล้วมาเป็นเก้าหนึ่ง
อ่าเก้าหนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันกลายมาเป็นเก้าหนึ่งความจริง
ค่ะ
เลขเก้าเราว่าเก้านี่เก้าแท้อยู่แต่ว่ามันตีลังกามาอืม อันนี้ก็อะไรล่ะ ผู้แปลออกมานี่อะไรนะ เดี๋ยวนะ ไหมหรืออะไรฮะแม่ ที่มากับมหาเฮงอ่ะ บ่แม่นอีกคนนึง
ผมรู้จักอยู่ครับ
เออรู้จัก
ค่ะ
นั่นน่ะเรามาแปล แล้วว่าได้แค่หกหนึ่ง เนี่ยที่ไปที่มา
ค่ะ
ครับ
แต่รอบนี้บอกได้เอาที่ไปที่มาแล้วเนาะ
เอาที่ตรงๆเลยบอก
ครับ
อ่าที่ตรงเลยบอกเอาที่ไปที่มาแล้วแม่ครัว
ค่ะ ค่ะค่ะ
เออถ้า แต่บอกเคยเห็นหน้ากันเนาะ เคยเคยเห็นหน้าปู่บ่
เคยค่ะ แต่จำบ่ได้ว่าเป็นผู้ใด
เคยเห็น
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนก็จะดังเลาะและแถวนี้อยู่
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
แต่ยังไม่ได้เปิดเป็นสำนักเป็นปู่ฤาษี
ค่ะแต่ก่อนนี้มาอยู่นี่บ่ทันนะมีอยู่นี่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ บ่
หลายปีแล้วสามสิบปีขึ้นหลังแล้ว
สามสิบปีใช่อยู่ก็ประมาณนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ
มันหนาวเนอะมันต้องใส่ผ้าอุจุอาจะอย่างนี้แหละ อืมมันต้องใช้ผ้าห่มหลายผืน
ค่ะ
เพราะมันหนาวเนาะ
ค่ะ
สกลนครหนาวบ่
หนาวค่ะ
หนาวแล้วครับ
มีฝนพร้อม
ฮะ
เมื่อคืนนี่มีฝนอยู่นิดหน่อยค่ะ
มีฝนอยู่บ่
ค่ะ
ก่อนจะฟังสนทนาคำปราศัยต่างๆเนอะ
ค่ะ
เพื่อมันเป็นแนวทาง
ค่ะ
มันเป็นแต่บุญถ้าเป็นแต่บุญเราก็
ครับ
ดี ถ้าบอกเป็นแนวบุญก็ถือว่าบุญบ่ถึง มันมีสองอย่างบุญถึงและบุญไม่ถึง
ค่ะ
ตั้งจิตตั้งใจเนอะกราบพระก่อนเจ้าค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ก็เถอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาลุกขเทวดาทั้งหลาย มีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เน้อเจ้าค่ะ ข้าขอคารวะด้วยมือสิบนิ้ว ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ก็ขออโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ขอจง ได้มาช่วยเสริมสร้างบารมี เบื้องบนองค์อินทราธิราชเจ้าเป็นใหญ่เมืองใต้บันดาลคือปู่พญานาคราชเป็นใหญ่คือปู่สิทโธแม่ปทุมมา เทวดาเบื้องบนขึ้นมาก็คือปู่ฤาษี ทั้งร้อยแปดตน ที่เป็นใหญ่ ตลอดถึงทั้งคุณของครูบาอาจารย์ คุณของพ่อแม่ ปู่ย่าตายายปู่ย่า ที่รักษาวังจอกหลอกแห่งนี้เนอะที่ผู้ข้าได้อยู่ได้อาศัย ขอเพียงแต่เป็นสะพานบุญ ข้ามสืบทอด ให้แก่ผู้มีจิตศรัทธา เรื่องใสก่อนเนาะ
หวัดดีครับหวัด
ค่ะ
ครับ
ดีครับ
สวัสดีค่
ครับจ้
ปูหวัดดีปู
ะปูค่ะ
าตามอ่า บัดนี้ก็ดีใจอยู่หรอกพ่อเพชร
ครับ
กับแม่ครัว
ค่ะ
แม่ครัวหนึ่งเขาเรียกว่าแม่ครัวหัวป่า
<laughs>
เอออันนี้ก็แม่ครัวหัวยุ่ง
อันนี้แม่ครัวปูสี่ศูนย์
อ่า อันนี้ แม่แม่แม่ครัว
พารวย
พาเออ
<laughs>
พาให้มีเงินมีทอง
ค่ะส
อืม
ครับ
าธุ
ถ้าใครรู้จักแม่ครัวแล้วบ่ทุกข์บ่จนบ่ลำบากเนอะ
สาธุ
เออ มีแต่ปังอย่างเดียวรอบนี้ปังแท้
ค่ะ ค่ะ
เขามาจุดธูปขอก็ได้สิบเก้า
ค่ะ
เผื่อมันมาเขาจุดธูปได้สิบเก้า
ค่ะ
เก้าหนึ่ง อีกตัวล่างนี่เจ็ดก็ได้สองก็ได้นี่ความหมายมันนี่
ค่ะ
ตัวนี้ เอาเป็นหลักฐานขึ้นมา
อันเลขเลขทูบไหมเนาะครับเนาะ
เออเลขธูป
เดี๋ยวครับ
อันนี้กล่าวถึงเลขธูปก่อน
ครับ
ค่ะ
แต่บางคนก็ว่าสองบางคนก็ว่าเจ็ด โอ้แตกเซบานอนนี่ เน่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 
อ๋อ
อ่า อันนี้
ค่ะ
ผู้ใดจุดนะเพชรนาดีบ่หรือจังไงฮะ
เสี้ยนนาดีป่ะ
มีบ่ เสียนาดี
เทียนนาดี
อืม มีพ่อเพชรกับเพชรนาดีนำแล้ว
<laughs> อันมีตัวใดครับ
เก้าหนึ่งสอง
โอ้ โอ้เก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสอง อ่า
เลขธูป
เก้าหนึ่งสอง
ไม่ คิดเป็นหนึ่งเก้าคิดเป็นเก้าหนึ่งเก้าสองบ่ครับ เป็นได้หมดทุกอย่างทุกตัว
อ่าแต่แต่เขียนอีกแถวหนึ่งเหมือนกันเก้าหนึ่งอีก เลขไอ้ทูบแท่งเดียวนี่นะเขียนบนนี่เนี่ยบนคู่กันเลย
นี่บ่ครับ
ครับครับคู่กันใกล้ๆกันนี่ใกล้ๆกันกับ บ่แมน เนี่ยเนี่ยเนี่ย เขียนตรงๆกันลงไปนั่นแหละ
นี่บ่ครับ
เขียนเป็นเลขสามตัว
ปูเขียนสัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนใส่นี่นะเก้าหนึ่งเจ็ดนี่เอาเอาเอา
ครับ อ๋อ
อ๋อเป็นเก้า
อืม
โอ้เขียนแบบนี้
หนึ่งเจ็ด
อืม เก้า
เก้า
หนึ่ง
หนึ่ง
เจ็ด ให้ตรงกับเลขสองเออ
เจ็ด โอ้
ขีดเครื่องไว้เลย
คือจะอธิบายให้ฟัง
ครับ
และแต่คน
ค่ะ
จะวิเคราะห์ คือมันได้แค่เก้าหนึ่งเจ็ดกับเก้าหนึ่งสองก็เลขทูบแท่งเดียวนี่แน่
ค่ะ
อันนี้อะไรนะ อะไรนาดีอะไรนะ
เสี้ยนนาดี
เสี้ยนนาดีครับ
เออเสียนาดีเป็นผู้จูด แต่ว่า
อ๋อ
เป็นแต่บุญแล้วว่าอันนี้บอกบอกให้เราจุดขอ
ค่ะ
แต่ว่าเราจุดมาแล้วจากอันปู่บ้านแดง เคยได้ยินเนาะอำเภอพิบูลรักษ์
ครับ รู้ครับ
เออเราจุดจากนู่นมาตัวเดียวกันอีก
เอ้า โอ้ตัวเดียวกันครับ
เออเราว่าเอาอันนี้เลยเนี่ยว่าจุดมานี่จุดบันเดียวกันพร้อม แล้วเรามาจุดขอที่นี่เลยเบิ่งแล้วไม่มีผู้เดียวที่จะจุดธูปได้ นี่ ปู่เลยบอกให้เราจุด เราเลยได้ตัวนี้แล้วว่า โอ้ยถูกแล้วได้ตัวเดียวกันเป๊ะเลย
ค่ะ
ครับ
อ่าอะไรนะเพชร
เพชรพารวยครับ
เออเพชรพารวยเนาะ กับอันผู้นั้นอะไรนะ
แม่ครัวพารวยค่ะ
อ่า นี่แหละเลขธูปผู้เราไปจูดอยู่โน่น ทาง ทางแนวทางเหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้เราก็คุยกันใหม่เนาะ
ค่ะ
ถ้า ผิดถูก ยังไงก็ขอโทษขออภัยเนะอืม เพราะว่ามันเป็นแค่เพียงแนวทางเนาะบางครั้งเลขมันก็เข้า บางครั้งเลขมันก็เปิ่นไปเหมือนกันอืม
ค่ะ
พูดจะออกรอบนี้ออกสัญจรป่ะนี่
อ้าว
บอครับ
บ่น่า
อ่า มันมันมันก็แปลกอยู่บางครั้งมันก็มีสัญจรเนาะที่เขาว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ๋ออันนี้เลขธูป
เอ้าปู ปูอันจุดธูปอยู่พิบูลรัตน์ได้ เก้าหนึ่งเจ็ดบ่ครับ
ได้เหมือนกันอย่างนี้เลย
เก้าหนึ่งเจ็ด
ได้ชุดเดียวกันนี่
เก้าหนึ่งเจ็ดกับเก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งเจ็ดกับเก้าหนึ่งสอง
อืม มาจุดที่นี่ก็เก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งสองคือเก่าอันนี้ก็อยู่ในชุดนี้ มันเลขเหมือนกัน
มันเลข อั่น เลขสองคือเลขเจ็ดแหมพ่อเพชร
โอ้เลขเลขสองมันคือเลขเจ็ดติ
อ๋ออ่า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 ความหมายอ่า
แม่น เลขสองคือเลขเจ็ดนั่นมันมีขีดคั่นน้อยน้อยอยู่หั้น
เลขสองคือเลขเจ็ด
อืม
เพราะว่าเบิ่งแล้ว จึงจับอันนั้นกล้องเบิ่งแล้ว
เพราะทำไมเป็น
แม่นบ่
แม่น
แม่นบ่
เจ็ด
อืม
อืม
เลขสองมันคือเลขเจ็ดติ
ที่กล้อง
แม่น มันมีขีดขัดอยู่หั้นเห็นบ่
คือ
มันก็เลยเป็นเก้าหนึ่ง
โอ้ยอันนี้แหละแม่ครัวตาถึงเขาว่ะ
ค่ะ
อืม
คือเขาจะพูดกันอย่างนี้ทุกคนเลขสองคือเลขเจ็ด
เพราะว่ามันเป็นขีดก๊อดคันบ่ขีด
แต่ทำไมจึงว่าเป็นเจ็ด เพราะก่อนจะถูดจุดธูปนี่ปู่จะให้ก่อนละเลข
ค่ะ อ๋อ ปู่วางแนวทางไว้ก่อนแล้ว
วางแนวทางเรียบร้อยแล้วเลยให้เขาจุดธูปเสี่ยงอีก
ค่ะ
มันที่ตรงกันบ่ครับ
ตรงกันบ่ค่ะ ปู่ที่นี่
เออฟังเนอะสรุปว่า
ค่ะ
ครับเอาของปูบัดเนี่ยเอา
พอปู่บอกไว้ว่า เจ็ดศูนย์นี่ล่างอย่างเดียวบ่ต้องกลับพร้อม
เอา เอาล่างก่อนบ่ปู่
อ่าเขียนล่าง
ล่าง เจ็ดศูนย์เม็ดเดียวเนาะค่ะ ปู่
เจ็ดศูนย์ ก็เหมือนอย่างที่ว่านี่นะหกหนึ่งนี่นะ
ค่ะ
เออเจ็ดศูนย์ไม่ต้องกลับล่างแล้วไม่ต้องซื้อบน
อ๋อ ไม่ต้องกลับตัวเนาะปู่
ไม่ต้องกลับตัวแล้วก็ไม่ต้องซื้อบนซื้อล่าง
ค่ะ เม็ดเดียวโคโล
เต็มเต็มเลยเจ็ดศูนย์
ค่ะ ค่ะ
คือเบี้ยน้อย
ค่ะ
เงินน้อย
ค่ะ
งบน้อย ก็เรียก
ค่ะ
แล้วก็อย่าไปซื้อเยอะซื้อพอฟัง
ก็มี ค่ะ ค่ะ
อ่า เพราะว่ามันจะสวนเขาเพราะว่าเลขดังเขาบอกบ่ได้
ค่ะ
บอกไปก็ซื้อบ่ได้เลขดังเขา
ค่ะ
ครับบอกไปก็ซื้อบ่ได้ครับ
อืม
ค่ะ
ก็อันนี้ รับรองบ่มีอั้นบ่มีตัน
ค่ะ
และบัดนี้เทวดามาบอกอีกแล้วบัดนี้อืมอันนี้เลขเทวดา
ค่ะ เทวดา
อืม เทวดาเทวดามาไกลเนอะพ่อเพชร
ครับ
มาจากยะลานู่นแล้วเทวดามาแจ้งข่าว
โอ้ มาไกลกับปู
เทวดา
สองห้า
สองหาเม็ดเดียวบ่ค่ะปู่
อันสองหาเนี่ยก็คิดเป็นบนล่างได้เนาะปูเนาะ
โอ้
หรือบนอย่างเดียว
บอกบ่ได้ของเทวดานี่คือสองห้าคือคือสองห้าเลย
เอาปูว่าสอง
อ๋อค่ะ
สองห้าอืม
ค่ะ
นี่ บนหรือล่างไม่รู้
ไม่รู้ อ่าค่ะ
อืม
เป็นได้เป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะปูเนาะ แต่เป็นกลางบ่ได้
เป็นกลางนี่
<laughs> เป็นกลางบ่ได้เป็นได้แต่บนกับล่างครับ
เป็นกลางนี่ก็ต้องเป็นคนมีเมียน้อยเมียหลวงนี่เป็นกลางได้ แต่ไปเข้าข้างใหญ่ก็ไม่ได้เข้าข้างน้อยก็ไม่ได้อันนี้เป็นกลาง
อืม
ค่ะ
อืม
ครับ ครับ
ค่ะค่ะ
อ่าพี่น้องเขาแคปหน้าจอได้ครับเด้อ เจ็ดศูนย์นี่เป็นล่าง
ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับแล้วไม่ต้องไปซื้อบนอีกต่างหาก
ครับอัน
ห้ามบน
เจ็ดศูนย์หามบนบ่ปู
อ่าห้ามบน
แต่ว่าหาสองนี่เป็นบนเป็นล่างได้
ล่างหรือบรู้จักบนหรือก็บรู้จัก
ครับเอาพี่น้องฟังเอาปูว่าเป็นบนเป็นล่างก็ได้ปูบ่รู้จักสองหานี่หาสองกับน้ำเนี่ยปูหาสองสองหาเลข
สองห้า อ่า อันนี้ไม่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 
เลขมันตัวเดียว ครับเอาพี่น้องเลขเทวดามาบอกเลขเทวดาให้มาได้พี่น้องเด้อ
อ่า ไปตลาดนัด เมื่อวานนี้ไปธุระไปตลาดนัดไปซื้อของ เลยไปบอกลอตเตอรี่จะเอาสองห้า
ค่ะ
ก็ยังมากระซิบใส่หูอีกว่าเอาห้าสองนำเน้อว่างั้น
อืม โอ้โอ้นั่นกลับตัวน้ำเห็นบ่
ค่ะ อ่า ค่ะ เอาบ่เป็นหยังก็บอกนั่นสิ
ให้ให้สองอยู่ท้ายถูกแล้วว่างั้นเลข
ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าจะถูกเลขล่างหรือเลขบน
ค่ะ
อืม
เอาสรุปเนาะค่ะ
อืม
วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปู่ฤาษีเลขธูปเก้าหนึ่งสองเก้าหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ
เออลืมเออ
ส่วนล่างเจ็ดศูนย์เม็ดเดียวเด้อค่ะ ส่วนเลขเทวดามาบอกปู่บอกว่าสองห้าห้าสองกลับตัวน้ำเด้อค่ะหาสองสองหาแต่ว่าศูนย์เจ็ดบอตรงกับปู่บอกเนาะค่ะ เอา ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางพิจารณาก่อนลงทุนเด้อ มักชอบคลิปนี้ก็ไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ครัวพอเพชร สวัสดีค่ะ
กดในเพชรพระรวยเด้อพี่น้องเด้ออย่าปล่อยให้ร่องร่องอยู่กลางแม่น้ำเด้อ
ไปจับรัฐบาลอาจจะมีอยู่หลักสองห้าห้าสองนี่
ค่ะ
เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ